ครับตอนนี้ก็มาฮอด ด่านพรมแดนนะครับเนาะด่านเก็บค่าผ่านแดน ด่านพรมแดนเขมราฐ สำหรับผู้ที่ผ่าน ไปเที่ยวเมืองลาวหรือไปทำธุระทางเมืองลาวก็ต้อง มาผ่านนี่เนาะครับเนาะเพื่อเป็น เฮ็ดตามระเบียบ มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
ไปอยู่บ่ไปเอารถนะ
โอ้ยยังบ่ทันแล้ว
เบิ่งพี่น้องโอ้ แม่น้ำโขงใสงามพี่น้อง
ต้องหาเก็บกัน
ใช่ล่ะ
ต้องหาเก็บกัน
จังหวะที่ เก็บปูเก็บหอยบ่ มาพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งก่อนโอ้ยลงมา ทางนี้ทางไปโขงเจียมพี่น้อง อันนี้มาแต่เมืองมุกเมืองหนองคาย เรือยนต์ เรือยนต์มาแต่ฝั่งลาวพี่น้อง เรือยนต์มาแต่ฝั่งลาว มาลงมาพี่ซะก่อน มาพี่ซะก่อน แดดก็บ่ฮ้อนปานใดดอก จุดชมวิวพี่น้องจุดชมวิว จุดชมวิว ลงมาลงมามาถ่ายพี่ก็ได้ลูก มาเว้ย มาถ่ายพี่ ครับพี่น้อง อันนี้ก็จุดชมวิว อันนี้ก็จะเป็นเรือเนาะครับเนาะเรือข้ามฟาก เรือข้ามฟากพี่น้อง ติดธงไทย เรือฝั่งไทยติดธงลาวก็สิเรือเป็นฝั่งลาวเนาะครับเนาะอันนี้ก็สิเรือแต่มีแต่เรือ ฝั่งไทย แม่น้ำโขง ความยาวสิอยู่ประมาณ1 กิโลเมตรพี่น้องประมาณนี้ล่ะจากฝั่งไทยไปหาฝั่งลาว เพราะช่วงอำเภอเขมราฐมันจะกว้างแน่พี่น้อง แต่เป็นช่วงโขงเจียม ก็จะบ่กว้างปานใดพี่น้อง ตรงนี้กว้าง ช่วงสงกรานต์ก็สิน้ำก็สิบกลงเกือบ เรือเกือบสิแล่นบ่ได้พี่น้อง ช่วงนั้น ฝั่งลาว พี่น้อง ฝั่งลาวอยู่ทางนั้นครับเนาะ แต่พูดก็สิมีบ้านคนอยู่นั่นพี่น้อง เบิ่งเรือพี่น้องไปเบิ่งเรือข้ามฟากเนาะครับเนาะ ตะกี้ก็สิเป็นไม้ เป็นไม้ตัวใหญ่ๆเขาเจ้าก็มา สิเป็นเรือคู่มือนี่ก็เป็นเหล็กใส่เหล็กทันสมัยพี่น้อง ใส่เป็นเหล็กซะก่อน เป็นนี่ก็ทีมงานเรือข้ามฟากเนาะครับเนาะ เพิ่นก็มา ประกอบอาชีพอยู่นี่ล่ะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ เรือข้ามฟากส่วนติดธงไทยก็สิเป็นธงไทยเป็นของไทยเนาะพี่น้องเนาะ
ค่าจ้างหาบลง40 บาทเนี่ย
ค่าจ้างหาบลงหาบละ40 บาท
จ้ะ
โอ้ เรือลำหนึ่งกำลังแล่นมาพี่น้อง มาแต่ฝั่งเมืองลาวพุ่นล่ะ กำลังแล่นมาเอา ขนคนมาซื้อของฝั่งไทยเนี่ยพี่น้อง มาซื้อของฝั่งไทยรอเบิ่งว่า อันนี้ก็ <coughs> ลูกหาบเนาะครับน้องเขาเอิ้นลูกหาบเนาะครับ หาบมาตั้งแต่พูนลงมาพี่ หาบนี่40 บาทพี่น้อง โอ้ มันก็บ่แม่นว่าเบาๆเด้พี่น้องถนนโอ้มงขึ้นก็สั้นครับ ฟังหัว เบิ่งพี่น้อง เมื่อมาแต่ฝั่งลาว <coughs> กำลัง เทียบท่าจอดพี่น้องกำลังเทียบท่าจอด พี่น้องไทยหรือพี่น้องลาวก็บ่จักพี่น้องเดี๋ยวถามเบิ่งเขาเจ้าเบิ่งซะก่อน ว่าพี่น้องเมืองไทยหรือพี่น้องเมืองลาว เดี๋ยวเบิ่งหน้าตานี่คือพี่น้องเมืองไทยนี่ล่ะ ตามไปยามพี่ยามน้องบ่จะฟังผม
หิวข้าวมันก็ข้านไปติ
โอ้ยพี่น้อง พี่น้องอยู่เมืองไทยแม่นบ่ครับนี่ อยู่เมืองลาว เมืองลาวโอ้มีแต่เมืองลาว เมืองลาวกับเมืองไทยก็บ่ต่างกันเนาะ คนผู้อันเดียวกัน ต่างแต่ความเว้าบ่
ต่างก็บอกว่าหน้าตาจะ
เออ
ไปขอรถยางรถนะ
หน้าตา
เอาเนี่ย
หน้าตางามคือกันกับคนไทยตัว โอ้ยคนสวย สวย
วิ่งบ่วิ่งบ่
อ๋อ
ไป
อันบ้านอยู่ไกลอยู่บ่ครับนี่
ไปที่ท่าประชุมค่ะ
ท่าประชุม
เนี่ย
โอ้นี่นี่บ่นี่คือท่าประชุมอ๋อ มาซื้อของบ่หรือมา
มาซื้อของค่ะ
อ๋อมาซื้อของนะครับ อันนี้หลังจากลงเรือแล้วเขาเจ้าก็ขึ้นท่าเนาะครับเนาะ ไปขึ้นท่า เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาว่ามันคนไทยคนลาว คนลาวก็งามเพิ่นกับคนไทยตัวนี่
ของที่ซอยแม่เนาะ ที่แบบมันเห็น ผู้นี่เนาะบ่จักข้าวบ่จักหิวเนาะ